โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระ ผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัยซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทธังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ข้าพเจ้าได้ยกขึ้นประดิษฐานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตปิ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลายปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลสุขตะมนาการปูเชปฏิคันหาตุ ขอจง พระเครื่องสักการะบรรณาการ ของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วย เพื่ออนุเคราะห์แก่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วย อัมหากังทีฆรตังหิตายะพุทธายะ เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิอาลาเมภัตเสมายังโหติรุขังเจติยังสัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิคารุปัจจายาจาริยคุณังสัพพเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิภันเตภะคะวาโลกนาทัง อติตังเมโทสัง อนาคตังเมโทสังปัจจุบันนังเมโทสัง ขมัทเมภันเต สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้ มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. ข้าพเจ้ากราบวันทา บิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ Garu upajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi. ข้าพเจ้ากราบวันทา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ